สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนวิชาภาษาจีนนะคะ วันนี้เป็นครั้งแรกของพวกเรานะ ครูขอแนะนำตัวเองนิดนึงนะคะ คุณครูชื่อนางสาวนันทวรรณทองนพคุณนะคะ หรือจะเรียกสั้นๆง่ายๆเลยนะคะ นั่นก็คือคุณครูเต๋านั่นเอง เด็กๆบางคนนะคะจะรู้จักครูแล้ว บางคนก็ยังไม่รู้จัก ไม่เป็นไรนะคะ วันนี้ครูก็จะขอมาแนะนำตัวเองอีกครั้งหนึ่งนะ ครูบอกไปแล้วครูชื่ออะไรนะคะ ครูสอนภาษาจีนนะคะ ตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป หก เลยนะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดความล่าช้านะคะในการตอบคำถามนะ ก็ต้องขอโทษเด็กๆด้วยนะ เพราะบางทีเด็กๆถามครูเต๋ามาอาจจะถามมาพร้อมกัน สี่ห้า คน มันก็จะลัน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 เขาเรียกว่าคำถามมันก็จะลันลงไป ครูเต๋าก็อาจจะไม่เห็นได้นะ แต่จะพยายามนะตอบให้ครบทุกคนนะคะ การเรียนการสอนออนไลน์นะคะ ในช่วงสถานการณ์โควิดในครั้งนี้นะคะ โรงเรียนของเรานะ ก็จัดการเรียนการสอนออนไลน์เนาะตามตารางสอนของนักเรียนเลย นักเรียนเรียนอะไรคาบไหนก็เรียนวิชานั้นไปนะคะ ส่วนใครที่มีตารางเรียนกับวิชาครูเต๋าก็มาเปิดคลิปวิดีโอนี้ดูได้เลยนะ ซึ่งของครูเต๋าเนี่ยนะคะ จะไม่ได้ฟิกเวลามากนักนะคะ เอาที่เด็กๆสะดวก แต่ขออย่างเดียวคือเมื่อครูเต๋าสั่งงานไปแล้ว ขอให้นักเรียนส่งตามกำหนดเวลานั่นเองนะคะ ซึ่งของเรานะจะเจอกันทุกวันจันทร์นะคะ ครูเต๋าจะอนุโลมให้เด็กๆเนี่ยส่งได้ถึงวันศุกร์เลยนะ เพราะอะไร เพราะเนื่องจากว่าครูจากเรียนออนไลน์รอบที่แล้วนะคะ ครูเต๋าประสบพบเจอกับปัญหาที่ว่าผู้ปกครองนะคะไม่ได้อยู่กับลูกๆนะ หรือบางคนเนี่ยมาทำงานเอาโทรศัพท์มาด้วย แล้วให้ลูกนะคะอยู่กับคุณตาคุณยาย บางทีคุณตาคุณยายก็ทำไม่เป็นนะ ไม่เป็นไร ครูเต๋าแก้ไขปัญหานี้โดยเอาคลิปวิดีโอนะคะที่ครูเต๋าสอนครูเต๋าอธิบายเนี่ยไปให้อ่าไปใส่ไว้ใน YouTube นั่นเอง เพื่อที่จะให้เด็กๆนะคะ สามารถเรียนย้อนหลังได้และก็สามารถทำงานย้อนหลังได้ด้วยนะทำไมถึงเอาไว้ YouTube ไม่ลงไปในไลน์กลุ่มล่ะ ถามว่าลงในไลน์กลุ่มบางคลิปเนี่ยมันหนักเกินไป โทรศัพท์บางคนนะคะ หรือว่ามือถือบางรุ่นเนี่ยไม่สามารถรองรับได้นะ ก็จะทำให้เปิดไม่ได้ แต่ถ้าครูเต๋าเอาไว้ใน YouTube แน่นอนเลย คือขอแค่มีเน็ต ดูก็สามารถดูย้อนหลังได้นะคะ ส่วนเรื่องการส่งงานนะ ส่งทางรายกลุ่มของนักเรียนเองที่นักเรียนอยู่นะคะ หรือแม้กระทั่งการวิดีโอคอลไลน์กลุ่ม บางทีครูเต๋าอาจจะแจ้งลงไปในนั้นว่าวันนี้เราจะทำการวิดีโอคอลนะ นะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยครูเต๋าจะทำเป็นคลิปมากกว่า เพราะเนื่องจากว่าความไม่สะดวกของผู้ปกครองนะ อันนี้จะได้ไม่มีปัญหากันนะคะ ทีนี้เรามารู้เนื้อหาเรื่องแรกที่เราจะเรียนกันในครั้งนี้นะคะ มาดูกันเลยนะ เรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือพินอินนั่นเอง พินอินคืออะไรนะคะ พินอินคืออ่าตัวอักษรภาษาอังกฤษ ที่นำมากำกับเสียง ของตัวอักษรจีนเพื่อให้อ่านออกเสียงได้ถูกต้องนะคะ พินอินเนี่ยจะประกอบไปด้วยพยัญชนะสระและวรรณยุกต์เหมือนภาษาไทยเลยนะ แต่วันนี้นะคะครูเต๋าจะยกมาแค่ สระแค่หกตัวเท่านั้นนะ มีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปชม คลิปวิดีโอกันเลย
你好，你好，我是啊啊啊啊啊啊啊，他他他他哒哒哒，啊啊啊，我是啊啊。你好，你好，我是我，我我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 婆婆婆，我我我，我是我我。你好，你好，我是鹅，鹅鹅鹅，鹅鹅鹅，鹅鹅鹅鹅，呵呵呵，鹅鹅鹅，我是鹅鹅，我们是啊我鹅，我们是啊我鹅，啊我鹅，啊我鹅，我们是啊我鹅。
ทีนี้นะคะไปเป็นตัว อีกสามตัวค่ะ
你好，你好，我是一，一一一，一一一一，衣服衣服，米饭米饭，我是一，一一一。你好，你好，我是五，五五五，五五五五，嘟嘟嘟，哭哭哭，我是五五五五。你好，你好，我是鱼，鱼鱼鱼鱼鱼鱼鱼，绿色绿色女女女，我是鱼鱼鱼鱼，我是一，我是五，我是鱼，我是一，我是五，我是鱼，一一五五鱼鱼鱼，我是一，我是五，我是鱼。
อ่าทีนี้นะคะเราฟังจบไปแล้วใช่ไหม เรามารู้กันดีกว่าว่าไอ้หกตัวที่เราฟังกันไปในเพลงเนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะคะ มาดูกันนะคะ ตัวที่หนึ่งอ่าตัวที่หนึ่งฟังดีๆนะคะ อ่านว่าอะไรอ่านตามนะคะ
啊
อีกรอบนึงนะคะ
啊
อ่าตัวนี้จะออกเสียงว่าอาตัวที่สองค่ะ
O O
ตัวที่สาม
呃呃
ตัวที่สี่ค่ะ
一一
ตัวที่ห้า
乌乌
ตัวสุดท้ายค่ะ
吁吁。
อ่าทีนี้นะคะเด็กๆเห็นไหมว่ามีทั้งอ่ามีสระเนี่ยทั้งหมดหกเสียงด้วยกันหรือว่าหกตัวนะคะ แต่ไอ้หกตัวนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่นี้นะอ่ามันไม่ใช่แค่หกเอ่อเขาเรียกว่ามันไม่ใช่แค่สระหกตัวนี้นะ มันมีสระอย่างอื่นด้วยหกตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่าสระเดี่ยวตันยื่นหมู่นั่นเองนะคะหกเสียงคือหกเสียงนี้คือสระเดี่ยวในภาษาจีน ซึ่งสระเดี่ยวเนี่ยถ้าเด็กๆจำได้นะ มันก็จะง่ายขึ้นกับการที่เด็กๆจะไปอ่านเสียงสระตัวอื่น เพราะบางทีเนี่ยสระตัวอื่นเขาจะเอาตัว R นะคะ ตัว O R กับ O เนี่ยมารวมกัน มาทำให้เกิดเสียงใหม่ เสียงสระใหม่เกิดขึ้น แต่ทีนี้นะคะเด็กๆมาดูกันก่อนว่า วิธีอ่านออกเสียงที่ถูกต้อง มันทำอย่างไรนะ ตัวแรกนะคะ ตัวแรกเลยดูปากครูเต่านะ อ่านออกเสียงว่า อาอ่าปากปากจะกว้างๆนะ อาอันนี้คือเสียงแรกนะ เด็กๆทำตามไปได้เลยนะคะ เสียงที่สอง อปากจะห่อออกมาเป็นกลมๆ ออ่าเสียงที่สาม โอ เออ เสียงจะออกมาจากตรงนี้ ปากเราจะอยู่ธรรมดา เออ อ่า ต่อไปตัวที่สี่ อี อี อ่า ต่อไปนะคะ ตัวที่ห้า อู ปากจะจูๆเลย อู ทีนี้ตัวสุดท้ายเนี่ยจะอ่านออกเสียงยากนิดหนึ่งนะคะ มันจะเป็นการออกเสียงยอ อ่า ยอยักษ์กับวอแหวนรวมกัน อ่านออกเสียงว่า รี รี อ่า ทำไมให้หยิบ เด็กๆทำมือแบบนี้นะ จับไปที่มุมปาก ไม่ใช่จับไปจริงๆอย่างนี้นะ ไม่ใช่นะลูก ทำแค่เป็นทำทำหยิบอย่างนี้ อ่า แล้วออกเสียงยอยักษ์วอแหวนพร้อมกัน ยี ปากเราจะยูอูก่อน แล้วก็ค่อยๆกางออกมาเป็นยิ้มอย่างนี้นะคะ ทีนี้วิธีการออกเสียงที่ง่ายของตัวนี้ก็คือ ให้เด็กๆอ่านออกเสียงคำว่า u กับ u เอา u กับ u มารวมกันแล้วออกเสียงเร็วๆนะ u u u มันก็จะเป็น ยู วี แต่ในฉบับที่เร็วๆ แล้วมันก็จะกลายเป็นเสียง U ไปโดยปริยายนะ เอาเห็นไหม วิธีการอ่านออกเสียง ถ้าเด็กๆเนี่ยไม่เจอหน้าครูเต๋าอย่างน้อยๆก็ยังเจอหน้าในคลิปวิดีโอเด็กๆก็ยังสามารถทำตามได้นะคะอ่ะเดี๋ยวให้เด็กๆอ่านตามอีกหนึ่งครั้งนะคะ อ่านตามอีกหนึ่งครั้งนะ R O O E U G อ่าทีนี้นะคะเด็กๆฝึกอ่านออกเสียงหกตัวไปแล้ว การบ้านวันนี้คืออะไรอ่าการบ้านวันนี้นะคะก็ให้เด็กๆนะคะ ฝึกอ่านเสียงสระเดี่ยวหกตัวนี้นะให้คล่องเลยนะ แล้วอัดคลิปวิดีโอส่งมาให้ครูเต๋าในไลน์กลุ่มนิดนึงนะคะ ครูเต๋าอยากจะรู้ว่าเด็กๆสามารถอ่านออกเสียงได้ไหม อ่านออกเสียงถูกต้องไหมนะคะสำหรับวันนี้นะ ครูเต๋าก็จะขอจบการเรียนพินอินไว้ตรงนี้ ถามว่ามีต่อไหม มี แต่ขอทิ้งไว้แค่นี้พอนะ แล้วเรามาเรียนต่อกันสัปดาห์หน้านะคะ อย่าลืมนะ สัปดาห์หน้าเราต้องเจอกันอีกนะคะ บ๊ายบาย 再见。